สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้แหม่มกำลังปั่นจักรยานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของนะคะ โอ้โห ร้อนมากเลยตอนนี้ แต่แหม่มใส่หมวกไม่ได้ เพราะว่าหมวกปลิวค่ะ หมวกปลิว เราจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะคะคุณผู้ชม อ๋อ ใคร อ๋อ มีคนมาขายผลไม้
ทุเรียนมาแล้วค่ะ ทุเรียนหมอนทองค่ะ
เดี๋ยวไปดูก่อน
บาทนะคะ
ไปดูก่อนว่าเขาขายอะไรบ้าง
4 โล 100 นะคะ 4 โล 100 2 โล 50 บาทนะคะ
มาทางนี้ค่ะ
ลองกองก็มีค่ะ
เราจะซื้อผลไม้
3 โล 100นะคะ 3 โล 100
จ้า
ลองกองหวานหวาน
ทุเรียนโลละ 100 ลองกอง โอเค สวัสดีค่ะ หนูดูมังคุด มังคุดโลเท่าไหร่จ๊ะ
4 โล 100 ค่ะ
4 โล 100มันกินได้เลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ ป้าคัดออกให้แล้ว
ค่ะที่มันบีบยากใช่ไหมโอเค
ใช่
เอา100 บาทค่ะ เอา100 บาท
แล้วเอาอะไร
เนอะถ้าใส่นี้ได้
ใส่กระถาง
ใช่ใช่ค่ะ
จะไปไหนเนี่ย สวยๆเนี่ยฮะ
<laughs> สวยแบบย่อค่ะ วันนี้สวยตังหนูจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวจ้ะเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนทุเรียนทุเรียน
โลละ100จ้ะ
มันมีลูกเล็กๆไหมอะคะมีแต่จัมโบ้เลยเหรอ
ไม่มีค่ะ ใช่
ไม่โบ้หรอก
เอาไม่ต้องเยอะมากเออโอเค เอานี้ค่ะ
ภูสวย
เดี๋ยวจ่ายไม่ไหว <laughs> มันฤดูกาลมันเขาเรียกอะไรได้กินแล้วไง อันนี้เราก็กินนิดๆพอ พอหอมปากหอมคอ เอาเดี๋ยวเอานี้กินได้เลยไหมคะ
ได้เลย
เรามาซื้อทุเรียนนะคะ ได้ไหม เอาแบบว่า
นี่กำลังกินเลย
สองเท่าไหร่คะสองสองสองสามเหรอสองหนูดูไม่เป็นสองสามโอเคแล้วลองตีให้มันดูแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะสัมผัสก่อน
สองสามจ้ะ
เอาทุเรียน เอยเอามังคุด4 โลละถูกต้องแล้ว
โอนเลย
โอนได้ไหมคะ ได้เนาะเราขออนุญาตแบบเอาถุงจับนะเผื่อว่าเราไม่ถูกใจ เราจะได้ไม่เสียของ
โอ้เนื้อสวย
เนื้อสวยเนาะ
ใช่
โอเคค่ะ กรีดกรีดเฉยๆอะจ้ะ
จ้ะ
กรีดกรีดให้เราไปจัดการต่อได้นะจ๊ะ
จ้ะ
โอเค